ถ้าไม่เริ่มก็เหมือนเดิมทั้งชีวิตนะครับผม สวัสดีครับพ้อกับผมนะครับ ช่องของเคนตะ Channel นะครับผม ถ้าเราไม่เริ่มนะครับถ้าเราบ่เริ่มต้นนะครับผม มันก็คือเก่านะครับ มันก็เหมือนเดิมนะครับ ทั้งชีวิตเฮานะครับผมตลอดชีวิตเฮา การทำโคกหนองนา การทำเกษตรผสมผสานและการเฮ็ดทฤษฎีใหม่นี่ มันต้องเริ่มปลูกนะครับผมสิ่งแรกเลยนะครับ สิ่งสำคัญคือคุณต้องเริ่มปลูก ถ้าใครนะครับถ้าไผคิดอยากสิเฮ็ดนะครับ อยากจะทำโคกหนองนา อยากจะทำเกษตรผสมผสานและการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่นี่ สิ่งแรกและสำคัญที่สุดกว่าแนวความคิดอย่างอื่นเลยนะครับผมบ่แม่นว่ามีแค่คิดว่าอยากได้อย่างเดียว คือการลงมือทำนะครับ ต้องเริ่มเลยนะครับ เริ่มหยังนะครับ เริ่มปลูกนะครับผมสิ่งแรกที่ทำได้ง่ายที่สุด เริ่มปลูก ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ปลูกทีละหน่อย ปลูกมื้อละต้นสองต้นก็ได้นะครับผม เริ่มจากสิ่งใกล้ตัวเจ้าของก่อน เริ่มจากรั้วข้างบ้านก่อนนะครับ ถ้าแบบว่าบ่อยากเอ่อเริ่มจากพื้นที่เลยนะครับ เริ่มพัฒนาจากเอ่อบริเวณพื้นที่รอบๆบ้านก่อนนะครับบ่ต้องจำเป็นต้องปลูกต้นไม้ปลูกผักปลูกหยังลองเบิ่งนะครับ ปลูกได้ไหมนะครับ ในพื้นที่นะครับ พื้นที่กว้างยาวห้าคูณห้าเมตรนะครับผม หรือว่าเจ็ดคูณเจ็ดเมตรนะครับ นี่นะครับผม หรืออย่างน้อยๆคือสามคูณสามเมตรนี่ข้างบ้านนี่เฮ็ดได้บ่นะครับผม เริ่มทดลองว่าเจ้าของมีฝีมือแบบใดนะครับ เจ้าของชอบบ่ในการปลูกต้นไม้นะครับ ต้องบอกว่าจั่งซั้นเพราะว่าถ้าสมมุติว่าไผสิเฮ็ดโคกหนองนานะครับไผสิเฮ็ดเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่นี่มันต้องปลูกนะครับ ต้องเริ่มปลูก ต้องทดลองว่าวิธีการปลูกมันปลูกแบบใดนะครับ สิ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มันบ่ไม่ยากนะครับ ต้องบอกว่าจั่งซั้นเพราะว่าทุกๆคนนี่ปลูกเป็นอยู่แล้วเนาะส่วนว่าจะทำได้ดีขนาดไหนนี่มันก็ขึ้นอยู่กับไอเดียของแต่ละคน ดังนั้นถ้าเราไม่เริ่มตอนนี้นะครับผมถ้าสมมุติว่าเราบ่เริ่ม ก็เหมือนเดิมทั้งชีวิตเรา ก็คือแบบว่ามันก็เป็นแบบเก่า มันบ่ได้ขยับเขยื้อนไปทางใดนะครับ ไปสะไปซ้ายไหมก็ไม่นะครับ ไปขวาไหมก็ไม่ หรือว่าเดินหน้าไหมก็ไม่นะครับเฮาก็ยังอยู่แบบเก่าเฮาถ้าสมมุติว่าไผบ่อยาก เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะถ้าบ่เริ่มปลูกนะครับ เพราะว่าทุกมื้อนี้นะครับ ตามโลกโซเชียลเนาะบ่ว่าสิเป็น Facebook บ่ว่าสิเป็น YouTube บ่ว่าสิเป็น Instagram หรือ TikTok นะครับสิเห็นว่าแต่ละไอเดียของทุกๆคนนะครับ เขายังมีแบบพื้นที่เป็นของเจ้าของ เฮ็ดแปลงผักปลูกต้นไม้ผลหมอกผลไม้นะครับ อย่างน้อยๆก็คือเฮ็ดพืชผักไว้กินนี่ล่ะนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเราเริ่มต้นแล้วนี่ มันก็เป็นเหมือนกับว่าเราไม่ได้ นับ ศูนย์เลยนะครับเราก็นับเริ่มนับหนึ่งเด้ เพราะว่าเราเริ่มต้นก็นับหนึ่งนะครับหนึ่งของแต่ละคนก็อาจสิบ่คือกันนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละไอเดียนะครับ แต่ละแนวความคิด แต่ว่าสิ่งที่สิได้แน่ๆก็คือว่า ถ้าเจ้าปลูกมะพร้าวนะครับ หรือมะพร้าวนี่ หรือว่ามะม่วงนะครับ ถ้าปลูกมะพร้าวก็ได้กินมะพร้าวนะครับ มันบ่คืออย่างอื่นนะครับ การปลูก ถ้าปลูกมะม่วงก็ได้ ผลผลิตของมะม่วงนะครับ ถ้าเจ้าปลูกลิ้นจี่เจ้าก็ได้กินลิ้นจี่นะครับ อันนี้คือสิ่งที่มันตายตัวที่มันสิบ่คือเก่านะครับ หมายถึงว่าจั่งใด ต้นไม้มันจะเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้ก็ปีหนึ่งก็ส่ำนี้สองปีก็ใหญ่ขึ้นสามปีก็เริ่มได้ออกผลออกดอกสำหรับกิ่งตอนหรือกิ่งเสียบยอดนะครับผม นี่แหละครับคือคือมันบ่เหมือนเดิมเด้ ถ้าเรายังไม่เริ่มนี่ โอ้อยากกินหมากลิ้นจี่เด้นะครับผม แต่ไม่ได้ปลูกเพียงแต่เราเอาเงินไปซื้อกินนี่ นะครับ ถามว่ามันมันซื้อกินได้บ่ซื้อกินได้นะครับ แต่นะครับคือคือเคนตะว่านั่นล่ะเราจะหาเงินได้ตลอดเวลาไหมนะครับผม พอเราอายุมากขึ้น นะครับ แทนที่เราปลูกไว้นะครับผม เราปลูกเริ่ม เราเริ่มลงมือทำ ปลูกไว้โดยที่บ่ได้สนใจว่า เขาเอิ้นจั่งใดก็เวลาบ่รู้ว่ามันสิออกผลผลิตตอนใด แล้วก็ตอนที่เราไปกำลังปลูกเริ่มปลูกน่ะลงมือปลูกแล้วนี่ เราก็ช่วงเวลานั้นเราก็ไปหา ทำสิ่งอื่นๆด้วยนะครับผม ตัวนี้มันก็เลยเป็นตัวค้ำยันว่าพอกลับมาอีกปีหนึ่งอ้าว ทำไมต้นไม้มันมันโตเร็วกว่าเก่านะครับ มันคือโตขึ้นแล้ว ปีที่สองมาเอ้าแตกพุ่มแตกกิ่งแตกก้านแตก กิ่งก้านสาขาแล้ว ปีที่สามมาเริ่มทอเริ่มแทงช่อดอก ปีที่สามปีที่สี่ ถ้าเป็นกิ่งตอนกิ่งเสียบยอด นี่ครับผม มันมัน ถ้าเราเริ่มนี่มันก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับผมการเฮ็ดโคกหนองนาการเฮ็ดเกษตรผสมผสาน การเฮ็ด เกษตรทฤษฎีใหม่ ดังนั้นนะครับผม ถ้าเราไม่เริ่มตอนนี้นี่ ความเปลี่ยนแปลงมันก็สิบ่เกิด เราอยากเฮาอยากได้ เห็นเขาเฮ็ดแล้วโอ้คืองามแท้ เห็นเห็นเขาปลูกแล้วโอ้คือคัก แต่จริงๆน่ะมันก็มีรายละเอียดซ่อนอยู่ตรงนั้นอยู่ คือความคือความยากลำบากอยู่ในการปลูกต้นไม้อันนี้ก็ต้องเว้ากันแบบตรงๆ เพราะว่าพื้นที่ดิน พื้นที่น้ำนะไอ้แหล่งน้ำนะครับ แล้วก็สภาพอากาศของแต่ละอย่างมันบ่คือกันนะครับ ดังนั้นนะครับผม ถ้าเราเริ่มปลูกตอนนี้นะครับ จากต้นหนึ่งมันสิเป็นสอง จากสองเป็นสามได้เพราะว่าเราเริ่มปลูกแต่ละมื้อเนาะ ปลูกมื้อละต้นสองต้นสามต้นนะครับผม หลายขึ้นหลายขึ้น ตอนแรกก็นับอยู่ว่ามันโอ้ต้นปลูกได้ต้นหนึ่งแล้วจังซี่แหมครับ หลังจากนั้นมาหลายๆวันเข้าเป็นเดือนเป็นปีเข้าเราเราขี้เกียจนับแล้วนะครับผม ขี้เกียจนับแล้ว คือมันหลายแล้วนะครับ มื้อละต้นสองต้น เอ้าสามร้อยหกสิบห้ามื้อก็สามร้อยหกสิบห้าต้น เจ้าคิดเบิ่ง ปลูกมื้อละต้นเด้นี่ โดยที่แบบว่าบ่ได้เร่งรีบนะครับผม เพราะว่าการปลูกต้นไม้นี่มันสิเร่งรีบบ่ได้ การปลูกต้นไม้นี่ต้องใจเย็นนะครับ ใจเย็นมันสิเติบโต มันต้องใช้เวลานะครับ สิสังเกตเห็นว่าต้นมะม่วงนี่กว่าสิใหญ่ก็ปีสองปีนะครับ แต่ทุกวันนี้ปีหนึ่งก็ออกดอกแล้วนะครับ เท่าที่เคนตะปลูกนะครับ พอหลังจากนั้นนี่ผลผลิตมันหลังจากห้าปีไปแล้วนี่ ผลผลิตของเกี่ยวกับไม้ผลนี่มันสิเริ่มออกนะครับผม พอเริ่มออกแล้วเราจะรู้เลยว่าสิ่งที่เราปลูกไปนี่โอ้มันสิเกิดความภาคภูมิใจ อายุเฮามันก็หลายขึ้น หลายขึ้นแล้วความอิ่มโตในการใช้ชีวิตมันก็เริ่มมีนะครับ ความเนื่องจากว่าแรงนะครับ แรงเฮานี่ แล้วก็เวลานี่มันเริ่มถดถอย ดังนั้นนะครับเฮาสิไปสู่แบบเป็นวัยรุ่นแบบวัยทำงานนี่มันสิบ่ได้ในอนาคต และหลายๆคนก็ยังกังวลเรื่องวัยเกษียณนี่ อันนึงสำคัญนะครับ การเกษียณนี่เฮาสิไปเฮ็ดหยังนี่เฮาต้องคิดไว้แล้วนะครับ ตอนวัยทำงานบ่แม่นว่าเกษียณมาแล้วเฮาเฮาเฮายังบ่มีหยังรองรับนะครับ ต้องคิดเผื่อไว้นะครับ ว่าเกษียณเฮาอยากอยู่แบบธรรมชาติบ่นะครับ หรือว่าอยากจะอยู่ในเมืองนะครับบ่แม่นว่าอยู่ในเมืองมันบ่ดีนะครับผมก็ดีนะครับสำหรับใครที่ชอบในเมือง เพราะว่าแต่ละคนมันความชอบไม่เหมือนกัน แต่ส่วนมากเท่าที่เคนตะเบิ่งนี่ คนอยากอยู่กับธรรมชาติ เพราะว่าคนคนเฮานี่ มันเกิดจากธรรมชาติเนาะต้องบอกว่าจังซั่นมันเป็นธรรมชาตินะครับ คนเฮาก็ต้องอยากอยู่กับธรรมชาติ ดังนั้นนะครับ การใช้ชีวิตทุกมื้อนี้นะครับไผมีไผมีโคกหนองนาไผมีเกษตรผสมสวนเกษตรผสมผสานสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มันสิเป็น เขาเอิ้นว่ามันสิเป็นสิ่งที่ดีด้วยด้วยซ้ำไปกับการใช้ชีวิตนะครับ โดยที่เฮาบ่ได้คิดว่ารายรายได้มันจะเอ่อมันจะสร้างรายได้มหาศาล แต่มันก็จะสามารถทำให้เรามีแหล่งอาหารคือผมว่านี่แหละแหล่งอาหารมีอยู่มีกินนะครับ ในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิตประจำวัน ในอนาคต ตัวนี้สิเป็นพอเฮาปลูกไปแล้วนี่ตัวนี้นี่สิเป็นแรงผลักดันพอเฮาเหลียวหันหลังมานี่เฮาเห็นต้นไม้ใหญ่นี่มันสิเกิดความแรงผลักดันในการเฮ็ดโคกหนองนาในการเฮ็ดเกษตรผสมผสานในการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่ มันสิบ่คือตอนเฮาปลูกเริ่มแรกเด้อครับเด้อตอนปลูกเริ่มแรกนี่บ่มีพื้นที่อ่ามีพื้นที่แล้วบ่มีต้นไม้แม่นบ่พอเฮาเริ่มปลูกไปเรื่อยๆนี่ต้นไม้มันใหญ่นี่เฮาสิเห็นความ ความเจริญเติบโตของต้นไม้ที่เฮาปลูกด้วยมือของเรา นะครับ การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นนี่เจ้าสิรู้เลยนะครับทุกคนจะรู้เลยว่าโอ้สิ่งที่เฮาเฮ็ดมาเนี่ยมันบ่สูญเปล่านะครับ อย่างน้อยๆอย่างน้อยๆเลยคือเป็นแหล่งอาหารไว้ดำเนินชีวิต ในช่วงที่เฮาเกิดวิกฤต นะครับ วิกฤตทางด้านการเงินวิกฤตทางด้านอาหารนี่หรือหรือบางมื้อเฮาบ่อยากดิ้นรนไปทำงานนี่เฮาก็เฮ็ดได้ เฮ็ดได้แบบใดนะครับ มีอยู่มีกินนะครับเลี้ยงไก่เลี้ยงสัตว์คือผมว่าเลี้ยงปลาไว้ ไม่ได้ต้องเยอะต้องถึงขนาดว่า เอาไปจำหน่ายได้ก็เฮ็ดเป็นแหล่งอาหารเจ้าของได้ มื้อนี้บ่อยากไปครับบ่ต้องไปนะครับเฮ็ดจั่งใดก็มีมีของกิน นี่คือการใช้ชีวิต การใช้การดำเนินชีวิตในประจำวัน แต่ว่าคนเรามันก็ต้องก้าวไปข้างหน้าเนาะ มีมันมัน มัน เขาเอิ้นหยังล่ะ มันอยู่ส่ำนี้บ่ได้ คนเราต้องมีการพัฒนา ตัวเองตลอดเวลาเนาะแอคทีฟ ตัวเองตลอดเวลาเพื่อบ่ให้เจ้าของล้าหลัง เพื่อบ่ให้เจ้าของเป็นคนที่ล้าหลังเป็นคนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังของคนอื่นนะครับผม แต่ว่าการทำโคกหนองนานี่ต่อให้ว่าคนอื่นสิไปไสเนาะ เราถ้าเรามีแหล่งนะแหล่งอาหารคือคือเคนตะเฮ็ดนี่ มันมันก็สิช่วยให้เราอุ่นใจในระดับหนึ่งต้องบอกว่าจั่งซั้น ต่อให้ต่อให้ว่าบ่มีแนวกินคือเคนตาว่านี่ไปซื้อบ่ได้นี่ บ่มีแนวกินเราก็ยังมี สวนของเราที่มีพืชผัก ผลไม้ สัตว์เลี้ยงที่เป็นสัตว์เลี้ยงพื้นฐานคือไก่คือปลาคือเป็ดคือไข่ นี่แหละครับมีแค่นี้แหละ บ่ได้ว่าเลี้ยงหลงหลายหยังนะครับไม่ไม่ได้เลี้ยงเยอะอะไร เราเลี้ยงแค่ปลาแค่เป็ดแค่ไก่สามอย่างนี่ก็เพียงพอแล้วในการดำรงชีวิต ในการใช้ชีวิต ประจำวัน ส่วนสิ่งต่างๆที่สิเพิ่มเติมเข้ามาบ่ว่าสิเป็นไม้ดอกไม้ประดับนี่ เราสามารถตกแต่งได้เราสามารถมีไอเดียความคิดที่สิริเริ่มสร้างสรรค์เฮ็ดให้มันเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้ สิ่งสิ่งนี้จะตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตในอนาคตเพราะว่าตอนนี้นะครับสิสังเกตเห็นว่าอนาคตของเราโอ้วุ่นวายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆ ตอนนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ ขนาดในในในที่ในทุ่งนาของเคนตะนี่ ในสวนของเคนตะนี่ มีมือหนึ่งมี พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ที่เป็นหมอกควันเลยนะครับ นี่ก็ยังเกิด ขนาดว่าขนาดว่าเรายังอยู่ในพื้นที่ที่แบบว่าโล่งโปร่งขนาดนี้นะครับ คิดเบิ่งสภาพในเมืองที่แออัด ตื่นเช้ามามีแต่รถมีแต่ลา อากาศไม่ดีสิเป็นขนาดใดนะครับผม นี่แหละครับคือการใช้ชีวิตแบบเฮาทุกมื้อนี้มันต้องใช้ชีวิตแบบมีคุณภาพ คุณภาพด้านด้านอาหาร คุณภาพด้านอากาศ คุณคุณภาพด้าน เขาเอิ้นหยังล่ะ สุขภาพร่างกาย นี่ครับผมคือสามสิ่งนี้คือการใช้ชีวิตแบบมีคุณภาพ และการปลดปล่อยเขาเอิ้นหยังอิสระทางด้านการเงินเนาะติเพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาบ่ได้ซื้อและอาหารเพราะเงินหาที่หามาได้นี่เฮาก็สามารถเก็บเฮาก็สามารถสิเอาไปซื้อสิ่งที่เฮาต้องการได้ นี่แหละครับคือสิ่งที่สำคัญแต่ว่านะครับ สิ่งที่สำคัญมานี่มันก็ต้องแลกมาด้วยหลาย ๆ อย่างเหมือนกัน ที่เคนตาเว้ามาทั้งหมดนี่มันบ่ได้สวยหรูเด้อครับเด้อมันเป็นสิ่งที่ต้องแลกมานะครับ คือเคนตาว่าถ้าถ้าบ่เริ่มต้นก็เหมือนเดิมทั้งชีวิต มันต้องแลกมาเด้แลกมาด้วยต้นทุนแลกมาด้วยเวลาแลกมาด้วยสิ่งต่างๆหยาดเหงื่อนะครับ และแลกแลกมาด้วยเรื่องของเวลา มันต้องสู้เอานะครับ ถ้าไผอยากได้โคกหนองนาถ้าไผอยากได้เกษตรผสมผสาน ถ้าไผอยากได้สวนเกษตรทฤษฎีใหม่บ่ว่าสิพื้นที่ขนาดเท่าใดก็เล็กกลางใหญ่ก็มันก็ต้องสู้คือเก่าน้อยก็เฮ็ดได้สมน้อยก็เมื่อยสมน้อยใหญ่ก็เมื่อยสมใหญ่นะครับ หมายถึงพื้นที่ อันนี้ก็คือสิ่งที่สิเฮ็ดได้ให้มันเหมาะสมก็คือว่าก็ต้องว่าเฮ็ดว่าหนึ่งไร่สองไร่นี่กำลังเหมาะสมนะครับ เหมาะสมในสำหรับเป็นแหล่งอาหาร เป็นแหล่งรายได้ส่วนหนึ่ง ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเพราะว่ามันบ่ได้ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้แหละครับที่เป็นตัวที่แบบว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่าเราได้เริ่มลงมือเฮ็ดโคกหนองนาเฮ็ดเกษตรภาษาเอ่อเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่พอเราเริ่มต้นไปแล้วสิ่งต่างๆ มันก็สิบ่คือเก่าในพื้นที่ของเรา มันสิเกิดการเปลี่ยนแปลง ยิ่งเวลาผ่านไปยิ่งเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงไปไปในทางที่มั่นคง เปลี่ยนแปลงไปในทางที่มั่นมั่งคั่งและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ถ้าเฮาบุถ้าเรามีความสม่ำเสมอนะครับ ต้องขาดบ่ได้คือความสม่ำเสมอในการเฮ็ดเกษตรผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่และโคกหนองนา นี่แหละครับคือจุดประจุดประกายสำคัญ จุดสำคัญในการที่เฮาสิเริ่มต้น เริ่มต้นตอนนี้ความเหมือนเดิมในชีวิตเฮาก็บ่คือเก่านะครับ การเฮ็ดโคกหนองนา การเฮ็ดเกษตรผสมผสาน และการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่ ดังนั้นนะครับ ถ้าไผอยากได้โคกหนองนาเว้าง่ายๆอยากอยากอยากมีโคกหนองนาอยากมีเกษตรผสมผสานเป็นของเจ้าของอยากมีเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นของเจ้าของก็ต้องเริ่มเด้อครับเด้อเริ่มปลูกไอ้ที่ว่าเริ่มนี่คือเริ่มปลูกปลูกได้แล้วนะครับมื้อละต้นสองต้นนะครับเริ่มจากพื้นที่น้อยๆไปหามากเลยก่อนนะครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆนะครับอันนี้ก็เคนตาก็ฝากเอาไว้นะครับผม ถ้าไม่เริ่มก็เหมือนเดิมทั้งชีวิตนะครับคำคำนี้ใส่ได้เด้อครับเด้ออย่าไปว่าจังซั่นจังซี่อย่าไปด่าหมอกด่ามาถ้าเฮาบ่เริ่มนี่เฮ็ดจั่งใดทุกๆอย่างล่ะบ่ว่าแต่การเฮ็ดโคกหนองนาการเฮ็ดเกษตรผสมผสานการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่ถ้าเจ้าบ่เริ่มนี่มันก็สิเหมือนเดิมนะครับสิ่งต่างๆนะครับผมอ่ะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆสำหรับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่รับชมรับฟังช่องของเคนตะ Channel ครับผม